เห็นพี่มา กำพัญญาลงดิน น้องนี่แต่ยืนคิดไม่กล้าทางกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่ขึ้นมา พี่รักสู้หักด้วยใจขอบคุณค่ะ พี่สัญญาคงไม่ มีแน่จริงไรก็ลิงน้องคนไรก็ลิงน้อง คน ขออนุญาตวางก่อนเด้อจ้า แสงอนาคตแสงอนาคตมันต้องต้องมันยังว่าคอยทีแต่สุกี้สุกี้มันเท่าให้เราให้เราตาก็มองถึงพี่ไม่เมียให้ไปเกลือรักให้มาถึงให้มาหนึ่งหัวไกลหัวเพิ่มมาที่ใต้เพิ่มตั้งแดนวาง งานดอกไม้มั่งเลยแห่งพระจับแขนเดินกับกันหลายคู่ เขาก็ชมเมียงูดูเราไต่ทาง น้ำตาพังไม่รู้ งานดอกไม้ปีนี้ เหงามากอยากมีแฟนมาควร เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเรามาเขามีเมียเรามาเขามีเมียเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่กายไอ้แค่สื่อพี่กายไอ้แค่สื่อกับขาทงอาปากน้องตันต้องมาทางละเมียซีสวยดอกฟ้าปีหน้ายังทุนนาซื้อลูกตาลให้น้องกันเลยเพิ่มสื่อน้องมองให้น้องกันเลยน้อยสื่อกับปล่อยให้ไปตั้งหน้าหน้าน้องทับกับแรงต่อแขนน้องต่อแขนน้องเอาเอา ละเด้อ ส่วนส่วนในค่ะพี่น้องค่ะ ฝากไปนำเด้อน้องบัวฟ้าใสท็อปไลน์ว่าอย่างไรอีกเพลงหนึ่งบอก อีกเพลงหนึ่งมา อ๋อน้ำตาหล่นบนที่นอนเหลืออีกเพลงหนึ่งยังว่า <laughs> รอโบโจนะคะตอนนี้มาฮอดแล้วเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวรอจดรถสักแป๊บหนึ่งอาจารย์คะส่งถ่ายผลงานสุดท้ายกันแล้วกันเด้อ อามาสาวมาสาวมาเต้นน้ำกันเลยโอ้ยวันนี้แต่งตัวสวยสวยมากเลย ฝากไปด้วยค่ะน้องเอมมี่อุบลรัตน์นะจ๊ะ นักร้องสาวในทีมงานของเฮาค่ะ ขอบคุณภาษีแบนนะคะสนับสนุนโดย เค โอ เค Entertainment ขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วยนะคะพี่ปอด้วยและเจ้าของสถานที่ผู้หลักผู้ใหญ่สุขุมสุขคนทุกทุกท่านเด้อพี่น้องค่ะเฮ้ยเฮ้ย น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่ ยนไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เธอไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น บางเพียงใดก็ใครโอ้พระใจคนเรนเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหล่นบนนี้นอนเปียกหมอนยิ่งซ้อนยิ่งเสื่อมเต็มห้อง ความนอนใจมันทับเรือไทยส่วนห้องร้องไห้ในห้องเป็นอาเจียน เปิดแค่ฟังปลอบใจห้ามมันไหลเห็นรินไปทเวนเขาจาง น้ำตาได้พักในถุงน้ำตาได้พักในถุงเอาไปเขานั้นมันเบื่อเกิดมาจงเมื่อบ่มีก็เสือบ่ทันผู้ดีรักบ่พี่มองมนพักหงนักพักรักตัวเขาให้ก่อไอ้ใช้แต่แล้วทันคนตัวเก่งก็น้อยน่ะเซ็งใจบุญหุ่นเมีย เจอคนเด่นคนดีต้องเลิก เลิกเลิกให้สุดตาสักหน่อยรวมปัจจัยตามที่บ้านเองคอย ฝากความหวังรักแล้วฉันก็จะคอยยิ้มจ้าอย่าปล่อยให้น้องนอนน้องตรอง คือตรมนั่งพักเอาไว้ คือตรมนั่งพักเอาไว้ หากไว้นึกก็บอกว่าพระเจ้าและเต่าใจมันแข็งมาให้รักแต่ไอ้ว่ารักพักจริงคิดไปแล้วมันไม่คือน้องก็แค่นั้นมันคือต้องทีแล้วขอเราทีหยุดไปแค่เขาก็ตรงแสนเศร้าพัดพัดมาในสเตอร์น้ำตาไหลในพวกเตือเต็มห้องเรื่องที่นอนแก้มนอนลงหักนาที มันมาเป็นปี พอหลอกเจ้า ละเด้อ